แม่ไม้ลาออก แล้วก็ไปเมืองนอกกับแฟนใหม่ โดยเอาเงินพ่อไปด้วย
นั่นพูดไว้ผิดที่ไหน บอกไม่ได้คืนก็ไม่ได้คืนสิ นี่พงษ์ทำไมแกแบกแม่ยืนทึ่งอยู่ได้
เอา เอา เอา
ก็ลงบันไดไปสิ
เอาเอาครับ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 คุณแม่ครับครับครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายอง
ครับครับคุณยาย
ให้ไอ้ยักษ์ลูกน้องเอารถที่ไล่ตามไปแล้วก็เอาคนงานไป2 คนจะให้ไปขนของไอ้ของมะลิมาด้วยนะมะลิอยู่ที่นั่นไม่ได้แล้ว
ได้ครับคุณยายครับได้ครับ
เอาไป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 พงแบกแม่เขาลงบันไดดีๆจะโว้ยเอาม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 าอย่าให้ช่วยประคองอีกคนนึง
ครับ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  เอา ยายเอาตัวให้รอดไม่กลิ้งลงไปเถอะครับอย่าห่วงผมกับแม่เลยครับคุณยาย
จริงว่ะโอ้ยเออ
ค่อยๆลงค่อยๆลงครับค่อยๆลงครับ
พี่มะลิโกหก เดี๋ยวเลิกกับคุณสุรทินแล้วยังจะแอบเจอกันอีก
ฮะนี่มะลิเลิกกับเสียแล้วเหรอนี่เรื่องอะไรกันเนี่ยมันยังไงกันเนี่ยฮะ
ก็เพราะเสียไม่ได้รักพี่ละ เทค่ะ ก็เพราะเสียไม่ได้รักพี่มะลินะสิตา
อืม
เขารักผู้หญิงอีกคน
อ้าว
พี่มะลิรู้ก็เลยบอกเลิกเสีย
อ้าวเหรอ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ แล้วเป็นคนดีๆทำไมจำแรงแกง เทคครับแล้วเป็นคนดีๆทำไมจำแรงแปลงกลายเป็นมือที่สามไม่ได้ล่ะเนี่ย
ก็หนูนี่แหละตาเสียเขารักหนู พี่มะลินะหลอกลวงต้มตุ๋นได้แม้กระทั่งน้องตัวเองผู้ชาย